ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ช่วงนี้น้องมาแรงมาก แรงชนิดที่ว่าตอนนี้ให้ทายว่าราคาน้องอะขึ้นไปที่เท่าไหร่ และจะบอกเลยนะคะว่าการที่คุณจะได้กระเป๋าเคลลี่ไซส์นี้มาเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซากับรายการมิวกี้อวดของค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของน้องกล่องส้มอีกแล้วค่ะ แต่น้องกล่องส้มในวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเล็กจังเลยคืออะไรอ่ะแม่จานชามช้อนแก้วหรือเปล่าจะบอกเลยนะคะว่าใบนี้เนี่ยจิ๋วแต่ว่าแจ๋วมากค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเปิดน้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จริงๆ คือว่าก็มาห่อใหม่นั่นแหละ แต่ก็ทำให้มันดูเหมือนแบบของใหม่แกะกล่องอะไรเงี้ย จะบอกว่าจริงๆอ่ะได้น้องมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยตั้งแต่ได้มาเนี่ยใช้ไปแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบมันเสียดายอ่ะมันไม่อยากใช้อ่ะคุณ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดี ก็เหมือนเดิม ASMR เป็นไง เล็กไหมเล็ก เล็กมาก จิ๋วแต่แจ๋วนะใบเนี้ยบอกก่อน ลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้น น้องนะคะคือเคลลี่ไซส์20อุ้ยขอถอดแหวนก่อนนะคะทุกคน กลัวมากเลยค่ะ กลัวน้องเป็นรอย วางตรงนี้นะคะ วางตรงนี้ละค่ะอ่ะขออีกหนึ่งรอบนะคะ น้องคือน้องเคลลี่นะคะไซส์ 20 ค่ะ มาในสี Grid A นะคะ แล้วก็ buckle หรืออะไหล่นะคะ เป็นสีทองค่ะ แล้วก็อยู่ในหนัง Epsom ค่ะทุกคน ยังไม่พอนะคะ ข้างในน้องมีสายค่ะ จริงๆเมื่อกี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ เปิดกล่องน้องนะคะ แต่ว่ารีวิวนั้นน่ะเป็นแค่ภาพ ไม่มีเสียง ไม่มีการบรรยายใดๆ มีแต่แคปชั่นที่บรรยายนะคะ แต่วันนี้ช่วงนี้น้องมาแรงมาก แรงชนิดที่ว่าตอนนี้ให้ทายว่าราคาน้องอะขึ้นไปที่เท่าไหร่ คุณเนยพูดมา
200,000ค่ะ
คุณเอพูดมา
290,000
พี่หนุ่ยพูดค่ะ
250,000
คอป
301,000ครับ
เฟส
300,000ค่ะ
ราคาน้องตอนนี้อยู่ที่ 700,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้ 700,000
ที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ บอกแล้วค่ะว่าน้องเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋ว และจะบอกเลยนะคะว่าการที่คุณจะได้กระเป๋าเคลลี่ไซส์นี้มาเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะคะ อย่างที่หลายคนรู้นะคะว่ากระเป๋า Hermes เนาะก็ต้องมีการซื้อของพ่วงต่างๆไปนะคะ ก็เป็นกฎระเบียบของ Hermes ที่เขามีกันมายืดยาวยาวนานอยู่แล้ว จะบอกเลยว่าใบนี้เนี่ยยากยิ่งกว่า Kelly Birkin ที่พี่เล่าให้ฟังว่ายากอ่ะ อันเนี้ย ยากกว่า บอกเลยกระเป๋า Hermes นะคะ ยิ่งเล็กยิ่งแพงค่ะ จริงๆตัวกระเป๋าน้องนะคะ ก็ไม่ได้ราคาสูงถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ด้วยความที่ถ้าเราอยากได้น้องเนี่ยและด้วยสเปคเนี้ยจะบอกให้ว่าแบบสเปคนี้คือแบบสุดปังคำว่า grit นะคะ ก็คือเป็นสีที่เขาเอาไว้ใช้นำหน้าของคำว่าสีเทาค่ะ เห็นไหมว่าน้องจะเป็นสีเทา และ grit A เนี่ยก็คือจะสีเข้มกว่า grit T grit T เนี่ยก็จะแบบอ่อนกว่านี้หน่อยนะคะ ตัวนี้จะมีความกึ่งๆของสี E2 แต่ว่าไม่ E2 ซะทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะมีความแบบเทาสวยเห็นไหมแล้วพอด้วยมาอยู่กับอะไหล่ที่เป็นสีทองแล้วอะสุดปังถามว่าน้องใส่อะไรได้ไหม เราลองมาดูกันดีไหมคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้างอ่ะด้านในตรงนี้นะคะอ่ะพูดไปทีละอย่างเนาะด้านในตรงนี้นะคะ น้องก็เป็นหนังสวิปนะคะนี่ค่ะ ด้านในก็เป็นหนังสวิปเหมือนกันนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้เสพเป็นผู้ใช้นะคะ ก็จะอธิบายข้อมูลเท่าที่มิวกี้ทราบมานะคะ แต่ก็ศึกษาแหละ เราซื้ออะไรเราก็ต้องศึกษาพอสมควรว่าเอ้ยมันดีไหมอะไรยังไงความเป็นมายังไงนะคะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้ราคาน้องไปแรงมากนะคะมิวกี้เนี่ยโชคดีมากซื้อน้องมาเมื่อปีที่แล้ว ราคายังอยู่ประมาณแบบเกือบเกือบ600,000แต่ตอนนี้ราคาน้องแบบไปไกลมากเลยนะคะก็คิดอยู่ว่าจะเก็บน้องไว้หรือจะขายน้องดีเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกมิวกี้ทีนะคะว่าเก็บน้องเอาไว้หรือว่าขายน้อง หรือว่าเก็บหรือว่าขายหรือว่าเก็บหรือว่าขาย ก็กระเป๋าพวกนี้แหละค่ะที่สามีจะชอบบอกว่าซื้อเอามาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกว่ามันแบบเป็นสมบัติเราได้นะอะอย่างน้อยอะใบนี้นะคะ ตอนนี้ถือว่าถ้าพี่ขายอะพี่ได้กำไรนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกใบที่คุณจะซื้อมาแล้วได้ราคานะคะ อันนี้คือขอแนะนำละกันในฐานะผู้ซื้อนะคะ จะบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ทุกใบที่คุณจะซื้อแล้วมันฟลุกแล้วมันก็เกิดได้กำไรขึ้นมาใบนี้นะ ถ้าขายณเวลานี้เนี่ยราคาดีมากเพราะว่าได้สีที่ดีมากเมื่อกี้โชคดีมากนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกใบหรือว่าทุกรุ่นที่เพื่อนๆบอกว่าอุ้ยวันนี้ฉันจะขอตังค์สามี หรือว่าเอาตังค์ตัวเองไปซื้อกระเป๋า Hermes มาเพื่อลงทุนแล้วก็ได้กำไรนะคะ ต้องบอกตามความเป็นจริงเลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ อย่าเข้าใจกันผิดนะคะ กระเป๋า Hermes นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นๆ มากเลยว่าช่วงไหนที่อยู่ดีๆ ใบนั้นก็เกิดฮิตขึ้นมา อาจจะเป็นแบบเซเลบริตี้บางคนถือ มันก็ฮิตขึ้นมานะคะ หรืออยู่ดีๆ ก็มีข่าวออกมาว่าใบนี้จะเลิกผลิตแล้ว สีนี้จะเลิกผลิตแล้วอยู่ดีๆ ราคาก็จะสูงขึ้นมาทันทีเลยใครที่มีอยู่ในมือก็โชคดีไปค่ะ ใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นใบจิ๋วก็คือน้องใส่อะไรได้บ้าง ก็น่าจะใส่ได้นะ ก็จะเป็นแบบมือถือ iPhone ไม่ได้ รุ่นใหม่ไม่ได้อะแต่รุ่นเก่าอะใส่ได้นะไม่ใบนี้ไม่ได้จริงๆอะไม่ได้ ลิปสติกอ่ะ MKY Beauty สัก2กระจก1กระเป๋าตังค์แบบใบเล็กๆกุญแจรถอ่ะได้อยู่จะว่าใส่ไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่อ่ะแล้วบวกกับว่าถ้าเราสะพายนี่นะคะถ้าเราสะพายฉันจะต้องซื้อถุงมือแล้วนะเวลาฉันรีวิวน้องฉันอยากจะใส่ถุงมือแต่อันนี้กระเป๋าเราเองไงเนาะถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นแม่ค้าหรือว่าตามร้านตามช็อปเนี่ยเขาก็จะใส่ถุงมือนะแต่อันนี้เป็นกระเป๋าเราเองอะเนาะก่อนรีวิวเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วก่อนหน้าจะรีวิวก็ยังใช้ทิชชู่เปียกเช็ดอีกกระดาษทิชชู่แห้งซับมือเข้าไปอีกนะคะให้สะอาดแบบสุดๆไปเลยนี่ค่ะ สุดปังไหม ขอเล่าความพิเศษของสี grit นิดนึงนะคะ เขาจะมี grit A grit T grit Pearl เยอะมากๆเลยเนี่ยคำว่า grit นะคะก็จะเป็น base ของสีเทานะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยสี grit เนี่ยจะมีทั้งที่ราคาดีแล้วก็ราคา drop แต่มิวกี้เนี่ยดันโชคดีมากได้น้อง grit A มา grit A เนี่ยเขาจะเป็นเทาที่เทาสวยอะนึกออกปะไม่เข้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนจนเลอะง่ายค่ะ และในความพิเศษของสี grit ต่างๆนี้นะคะ มันจะไม่ได้มีเยอะเหมือนสีพวก E2 หรือว่า E10 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีนี้ถ้าใครมีหรือว่าใครเจอเนี่ยอยากสอยก็สอยไปเถอะค่ะ ถ้าถามมิวกี้ถึงเรื่องการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าโทรศัพท์เนี่ยเราก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะที่เราจะถือไว้กับมือนะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะ มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าอุ๊ยใส่โทรศัพท์ไม่ได้หรือว่านั่นไม่ได้นี่ไม่ได้นู่นไม่ได้แต่รับรองว่าใส่กุญแจรถได้กระเป๋าสตางค์ใบเล็กได้ลิปสติกได้นะคะ แป้งพับได้ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่มิวกี้เนี่ยสะดวกแบบนี้แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บหรือจะขาย ถ้าใครอยากซื้อต่อก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลย จะบอกก่อนเลยนะว่าน้องเนี่ยตอนที่มิวกี้ซื้อมาเนี่ยคนแย่งกันมากเลยนะคะ แต่ว่าสมบัติมันจะเป็นของใครผู้นั้นก็จะต้องได้ค่ะ ทำหน้าชนะ และนี่นะคะก็เป็นน้องเคลลี่ 20 ของมิวกี้นะคะ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆค่ะ ถ้าให้คะแนนใบนี้นะคะ ความชอบก็เอาไปเลยค่ะ เต็ม 10 ไม่หักค่ะ วันนี้นะคะมิวกี้ก็จะต้องขอตัวลาไปพร้อมกับลูกสาวสุดสวย สวยเนาะสวยไหมเอาจริงๆสวยไหมพวกเธอว่าสวยไหม
สวย
ไม่กล้าใช้เลยอะ่ะ เคยใช้ไปครั้งเดียวปะครั้งที่เซอร์ไพรส์พี่แดนนี่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยใช้อีกเลย เพราะว่าแบบกลัวน้องเป็นอะไร กลัวน้องเจ็บ ไม่อยากให้น้องเจ็บสงสารน้อง เราควรมีเพลงให้น้องไหมเราควรจะเป็นเพลงอะไรให้น้องเพลงเนี้ย ถ้าแบบ
หนูเดา
อุ้ยเพลงนี้ได้อะเพลงนี้แบบ ได้เลยอะหนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่แฮะคุณแม่ขายไร่ขนาส่งเจ้าเข้ามาเรียนมหาลัยมาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัยอะดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เหมือนอะไรวะเหมือนตบมือให้หมาที่แบบ สี่ขาได้แล้วแบบตบมือ feel นั้น feel นั้นโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอวดของของมิวกี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง ให้ดาวด้วยนะคะวันนี้ดาวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ